cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน ESP8266 Hall Sensor Module เซ็นเซอร์ตรวจจับแม่เหล็ก 3144E KY-024 กันนะครับ โอเคครับ เราเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน ESP8266 Hall Sensor Module เซ็นเซอร์ตรวจจับแม่เหล็ก 3144E KY-024 สีแดงนะครับ โอเคครับต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะฮะจนไปถึงข้อที่ 3 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อทำการนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่อกับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนนะครับจากนั้นเลือกมาที่เมนูพอร์ตและทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่อกับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด ESP8266 ตัวปกตินะฮะก็จะใช้เป็น Node MCU 1.0 ESP 12E Module นะครับต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนูสเก็ตด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนูอัปโหลด เมื่อทำการกดเข้าไปที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ดก็ทำการกดที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือจะกดคลิกเข้ามาที่ลูกเบิ้ลขยายที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น 9,600 นะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor นะฮะจะแสดงค่าสัญญาณอนาล็อกขึ้นมานะครับพร้อมกับจะมีข้อความปรากฏขึ้น ในกรณีที่ เซ็นเซอร์ยังไม่ตรวจพบแรงแม่เหล็กนะฮะจะเป็นค่าสัญญาณ 1024 และจะมีข้อความไม่พบความปกติปรากฏขึ้นมานั่นเองตรงนี้ต่อมาทางเราทำการทดสอบนะครับโดยการใช้แม่เหล็กแรงสูงนะตัวนี้ทำการนำไปวางไว้ที่หน้าเซ็นเซอร์แล้วมาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อนำแม่เหล็กไปวางไว้ที่หน้าตัวเซ็นเซอร์นะฮะ ค่าสัญญาณอนาล็อกที่แสดงขึ้นมานะฮะจะลดลงไปอย่างมากเลยฮะจาก 1024 ลงไปอยู่ที่ 12 38 อยู่ที่หลักสิบเท่านั้นเองพร้อมกับข้อความที่เปลี่ยนไปเป็นตรวจพบแรงแม่เหล็กแล้วจะมีเสียงสัญญาณจาก buzzer ดังขึ้นมาด้วยนั่นเองครับ แล้วจะมีอีกหนึ่งกรณีนะครับ ก็คือเมื่อนำแม่เหล็กไปวางไว้ที่หน้าเซ็นเซอร์แล้ว ไม่มีปฏิกิริยาใดๆเกิดขึ้นนะครับ สิ่งนี้เกิดจากขั้วแม่เหล็กนั่นเองนะถ้าผู้ใช้งานทำการทดสอบแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนด้านแม่เหล็กนะครับก็ลองวางอีกทีนึง จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ